ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ TUTU Beach นะครับที่พัทยา หาดจอมเทียนนะครับ ที่ คนส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาเที่ยวแล้วก็จะมาเที่ยวที่ ทูทู่บีชนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นบรรยากาศสีชมพู ที่บรรยากาศติด หาดทรายเลยนะครับสวยงามมากเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ ทูทู่บีชเป็นคาเฟ่นะครับสีชมพูนะครับ ตอนนี้เรามาเราก็ มาไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่งได้เลยนะครับเพราะว่า สถานที่เต็มหมดแล้วนะครับเราก็ต้องรอคิวเขาบอกว่าไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ รอเขาเรียกเราให้เข้าไปนั่งนะครับตอนนี้เราก็ ดูบรรยากาศด้านนอกก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศทางเข้าของ TUTU Beach นะครับ ครับตอนนี้เขาก็เรียกคิวที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เราก็ได้บัตรคิวมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะเข้าไปหาที่นั่งด้านในนะครับ นี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปของเขาอีกจุดหนึ่งนะครับ ของคาเฟ่สีชมพูนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งนะครับ จากที่นั่งหมายเลขสองครับเปลี่ยนมาเป็นที่นั่งหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับ อยู่ใกล้ๆกับ หาดทรายติดทะเลเลยครับด้านหน้าเลย บรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอกนะครับคาเฟ่สีชมพู ทูทู่บีชนะครับ ที่อยู่พัทยานะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนพระอาทิตย์กำลังที่จะตกนะครับที่ทูทู่บีชพัทยานะครับ ครับบรรยากาศนะ หาดทราย ที่อยู่ติด กับทะเลนั้นนะครับที่หาดจอมเทียนก็ยังเป็นบรรยากาศที่สวยงามอยู่นะครับ คลื่นทะเลก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง ก็เป็นเสียงที่เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราไม่ได้มาท่องเที่ยวกันมานานหลายเดือนนะครับตอนนี้เขาก็ เปิดให้เรามาเที่ยวพักผ่อนทางโรงแรมที่พักเขาก็เปิดไว้ให้บริการนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืม มาเที่ยวพักผ่อนนะครับที่พัทยา ครับอันนี้ TuTu Beach Mix Berry นะครับ อ่าก็ แก้วหนึ่งก็ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ อันนี้สตรอเบอรี่อโลฮาโซดานะครับราคาราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นี่ครับบรรยากาศ ตอนค่ำของ ทูทู่บีชนะครับ คาเฟ่สีชมพู ที่อยู่ในพัทยานะครับที่หาดจอมเทียน ครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ เกือบจะตกดินเกือบจะมืดสนิทแล้วนะครับตอนนี้ทาง ทูทู่บีชเขาก็เปิดไฟด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บรรยากาศก็ยังมีบรรยากาศที่เป็น ที่นั่งที่เป็นร่มที่เป็นสีชมพูก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืม กด subscribe ติดตามไปเรื่อยๆนะครับมีคลิปสวยๆมุมดีๆ แหล่งท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับ